สวนเกษตรรื่นรม ร่มเย็นด้วยพืชพันธุ์หลากหลายแห่งนี้ คือพื้นที่สรรสร้างของศิริวรรณแก้วทิพย์ เกษตรกรต้นแบบ ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ผู้มีความสนใจในการทำเกษตรแบบอินทรีย์ ที่เริ่มต้นเรียนรู้และลงมือทำจากจุดเล็กๆ ด้วยการปลูกอยู่ปลูกกินในครัวเรือน แล้วจึงค่อยๆขยายพื้นที่ออกไป
เดิมก็ทำทั่วไปเป็นเคมีบ้างแต่เริ่มที่จริงจังเลยไม่ใช้เลยก็คือ58เริ่มแรกเลย1,500เราคือสุขภาพเราไม่ค่อยดีเป็นภูมิแพ้แล้วก็หายใจไม่ออกแน่นคอ อย่างพูดหัวเราะพูดกับเธออยู่ดีๆกันแน่นปุ๊บ <laughs> แต่ตอนนี้ดีขึ้นนะตั้งก็ทำอินทรีย์เนี่ย เมื่อมันดีไม่ต้องพ่นยาแล้วอะเมื่อก่อนเราพ่นยาอยู่ เริ่มจาก เรามีพื้นที่ที่ใหญ่แต่เราแบ่งเป็น โซนๆอะ จุดประสงค์เราคือเริ่มเราปลูกกินเลือกค่ายคือต้องกินให้ได้ก่อนอะถึงจะเอาไปค่าย ก็ทุกอย่างเลยเป็นผักล้มลุกผักคะน้ากวางตุ้งผักกาดข้าววอเตอร์เกตก็พริกพวกพริกพวกอะไร แล้วก็เป็นผักชนิดกลางๆพวกผักผลไม้กล้วยต้นอ้อย <laughs> มีทุกอย่างผลไม้ก็คือทุกอย่างอะที่เรากินได้เราก็ทำหมดเลยแล้วก็มีไม้ป่าอะไรอย่างเงี้ย นี่คือระยะยาวนะแล้วก็เราก็มีเนี่ยจะนกกระจิบจะได้ยินเสียงแบบเนี้ยทั้งวันมีรังนก แล้วก็มีผึ้งเกาะอะไรเงี้ยมันมองเห็นได้อะก็ชอบ <laughs> ชอบบรรยากาศ <laughs> ได้บรรยากาศนะชอบดีปกติถ้าอยู่ในบ้านจะนอน <laughs> จะเข้าห้องแอร์ร้อน <laughs> แต่ถ้ามานั่งอยู่เนี่ยนั่งได้นะเป็นวันก็อยู่ได้ทำงานทำกิจกรรมอะไรที่อยู่ทำอะไรก็อะไรอย่างเงี้ย การจะปลูกผักเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะพวกอินทรีย์ <laughs> เราต้องทำดินให้มันดีอ่ะพอทำดินดีมันก็จะต้านมีภูมิต้านทานได้เหมือนคนนะแข็งแรงได้กินอะไรแข็งแรงแข็งแรงก็มีภูมิต้านทานของเขาเอง ลงเสร็จแล้วเราก็ปั่น ใช้โรตารี่ตัวเล็กๆปั่นหรือเราจะใช้จับขูดก็ได้กันเหนื่อย <laughs> พอปั่นเรียบร้อยแล้วก็หว่าน เมล็ดพันธุ์ หว่านเมล็ดพันธุ์แล้วก็คุมดินดูแลไปรดน้ำไปแล้วก็ เสริมด้วยฮอร์โมนไข่ด้วยอะไรด้วยเสริมอีกนิดนึงให้เขาดีขึ้น คือการทำอินทรีย์นี้ต้องใจเย็นนิดนึงเริ่มแรกอ่ะเราจะไปดู YouTube <laughs> มันสวย มันสวยรูปหมดเลยแต่ถ้าเราทำจริง มันจะเหนื่อยมันจะท้อมันจะอะไรเนี้ยแต่เราต้องสู้ เริ่มแรกต้นไม้มันยังเล็กอยู่นะว่าคนทำใหม่ๆนะต้นไม้มันยังเล็กยังไม่มีผลผลิตยังไม่มีรายได้ เล็กๆก็คือทำกินก่อนทำกินในครัวเรือนเราก่อน แล้วเราก็เรียนรู้ ทำไปเรียนรู้ไปแล้วกำลังใจมันจะมาพอเราได้ต้นไม้สวยๆด้วยมือของเราเนี่ยกำลังใจมันจะมาแล้วเรา ขอ เพื่อนเครือข่ายมีส่วนที่จะช่วยเราได้เยอะ กำลังใจมันจะมาจากตรงนี้บางทีท้อโอ้ย ทำอะไรก็ไม่ได้เลยไว้ตรงนี้ <laughs> นอนกินโอ้ยจะทำยังไงดีเครือข่ายช่วยได้โอ้ยโถบ้างหลายบ้างคุยบ้างมันก็จะมีกำลังใจมีประสบการณ์ขึ้นมา เมื่อก่อนเคยทำเคมีนะเราจะรู้ว่าเฮ้ยเราต้องเอาตังค์อะทำต้องได้ผลผลิตนี่ต้องดีต้องสวย แต่ถ้าทำอินทรีย์เราต้องทำใจ เอ้ยบางทีเราว่านไปเนี่ยอุ้ยมันไม่ได้นะมันต้องทอดให้ปลากินทอดให้ไก่กิน แต่ถามว่ามันคือมันเกื้อกูลกันนะสมมติอ่ะมันเสียป่าก็ได้กินอ่ะเป็นอาหารป่าเป็นอาหารไก่เป็นอาหารเป็ดมันไม่ได้เสียตรงไหนเลยถ้าเราคิดในแง่ที่มันเกื้อกูลกันนะ ต้องขยันแล้ว ความคิด จิตสำนึก ใจต้องไปอ่ะใจต้องได้ถ้าใจไม่ได้ทำไม่ได้ <laughs>